เหตุผลมันมาคุณจะพูดอะไรเดี๋ยวประเด็น
พี่กราฟขอเข้าเรื่องเลยละกันค่ะ
โอเค
เออครับเข้าเรื่องเลยแล้วกันลูก
ได้ครับ
ที่แบบมีประกาศออกมา
อ๋อ
ว่าจะแบบมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราวเป็นยังไง
ใช่ครับผมก็ เกิดเรื่องจาก ต้องเรียกว่า Twitter หรือ X ดีครับ X แล้วกันครับผม X Account หนึ่งนะครับผมเกิดมีการพาดพิงหรือว่ากล่าวถึงเราในทางที่ มันไม่ค่อยโอเคมากเท่าไหร่ครับผมทางบริษัทหรือว่าทางผู้จัดการผมเนี่ยก็เลยจัดการดำเนินการเรื่องนี้ให้เหมือนกับเป็นตัวอย่าง ให้แก่คนอื่นๆแล้วกันครับผมว่าไม่ควรทำแบบนี้อะไรประมาณนั้นครับ
ตอนที่เรารับรู้เรื่อง รู้สึกยังไงอะ
รู้สึกยังไงเหรอครับเอาจริงๆผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับผมเพราะว่าเราก็เข้าใจแหละครับเพราะว่า อันเนี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของความรักของแฟนคลับที่เขามีให้ตัวศิลปินในมุมของเขานะครับผมซึ่งเราก็เข้าใจว่านี่ก็เป็นความรักที่เขารู้สึกรักเขาเลยออกมาพูดแบบนั้นเราก็ไม่อยากจะ ไปพาดพิงอะไรถึงเขาเยอะแล้วกันครับผมก็นั่นแล้วเราก็เข้าใจในมุมมองของเขาเหมือนกันครับ
อ่า แต่ว่าคือทางบริษัทก็เห็นว่ามันต้องมีมาตรการ
ใช่ครับผมเรารู้สึกว่าเราเจอเหตุการณ์อย่างงี้มาค่อนข้างจะหลายครั้งแล้วเหมือนกันครับผมเราก็พยายามใจดีพยายามใจดีกับคนเหล่านั้นหลายครั้งแล้วเหมือนกันครับผมแต่ว่ามันก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยทางบริษัทเนี่ยก็เลยต้องจัดการขั้นเด็ดขาดเพื่อเป็นเหมือนกับเป็น case study ให้กับทุกๆคนดูว่าการที่ทำแบบเนี้ย มันแสดงออกถึงความรักก็จริงแต่ว่ามันเป็นการแสดงออกถึงความรักที่มันไม่ค่อยถูกวิธีสักเท่าไรครับผม
หลังจากประกาศออกมาแล้วมันมี feedback อะไรกลับมาบ้างไอ้ครับ
มีเอฟเฟกต์อะไรกลับมาไหม สำหรับตัวบุคคลคนนั้นเหรอครับเขาก็น่าจะรู้สึกสำนึกมากยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่าเราก็เอาจริงๆก็ให้ทางบริษัทเป็นคนจัดการแหละครับผมเขาก็มีการประนีประนอมอะไรกันแบบ เหมือนกับเราก็พยายามช่วยเขาสุดๆแล้วแหละครับผมแต่ว่า มันก็ต้องมีบทลงโทษเพื่อให้เขารู้สึกว่าการกระทำที่เขาทำเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
อ๋อแปลว่าจริงๆแล้วคือเราไม่ได้แบบ คือเราไม่ได้ทำเพราะเราโกรธแต่คือทำแค่
เราไม่ได้
อ๋อ ไม่ครับคือ เราแค่อยากจะทำเพื่อให้เป็นตัวอย่างให้แก่คนอื่นๆดูแค่นั้นเองว่าการที่แบบมาทำอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและมันไม่สมควรจะมีใครได้รับข้อความแบบนี้เสียด้วยซ้ำด้วยครับผม
เพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าเป็นห่วงศิลปินเนาะในฐานะแบบสิทธิการเป็นศิลปินของเรา
อ๋อครับ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราพร้อมที่จะรับทุกเรื่องทุกอย่างที่มันเป็นด้านลบจากก็ตาม
ใช่ ใช่ครับผมเอาจริงๆก็ใช่ครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบว่าด้วยหน้าที่หรือว่าอาชีพการงานของเราเนี่ยเราก็ต้องมอบพลังบวกให้แก่คนอื่นเนาะแล้วการที่แบบเราต้องกลับไปเจอพลังลบๆๆเข้ามาเยอะๆอย่างเงี้ยการที่แบบเราแล้วหลังจากนั้นเราต้องมาเจอพี่ๆแฟนคลับของเราเนี่ยการว่า พลังบวกตรงนั้นน่ะเรามันอาจจะหายไปแต่ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยเข้าใจในจุดนี้ด้วยว่าเราก็ต้องแบบใช้พลังบวกในการเจอพี่
แปลว่าจริงๆมันก็มีความว่ามันก็บั่นทอนเราแต่ไอ้
มันแสดง
โอ้ก็บั่นทอนนะครับผมเพราะว่าคำมันก็ค่อนข้างจะรุนแรงนิดหนึ่งครับผมซึ่งตัวเองเรายังไม่เข้าใจเลยว่าเราไปทำอะไรให้เขาโกรธหรือว่าเกลียดมากขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าก็นั่นแหละครับเราก็เข้าใจอย่างที่ผมบอกไปว่ามันก็เหมือนกับว่าเขาก็รักศิลปินของเขามากเราก็เข้าใจในจุดนั้นนั่นแหละครับแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนทราบไว้ว่าการแสดงหรือว่าการรักแบบนี้มันเป็นการรักที่ไม่ถูกวิธีนะครับ
ข้อความแบบเนี้ย มาตรการต่อไปคือยังไงคะ
อะไรนะครับ
มาตรการต่อไปหลังจากนี้
มาตรการต่อไปก็ถ้ามีเคสแบบนี้เพิ่มขึ้นมาอีกใช่ไหมครับผมก็อาจจะ ต้องเด็ดขาดมากยิ่งขึ้นแล้วแหละครับผมเพราะนี่เราก็ประนีประนอมแล้วก็แบบอะลุ่มอล่วยสุดๆแล้วเราก็แค่อยากจะทำให้ทุกคนเห็นว่าเราอะเอาจริงนะแต่ถ้าเกิดมีเคสแบบนี้อีกก็อาจจะต้องเด็ดขาดมากยิ่งขึ้นแล้วครับ
อ่า อย่างแฟนๆเขาว่ายังไงบ้างอะพอแบบว่าเราออกมา react แบบนี้อะไร
อ๋อพี่ๆแฟนคลับส่วนใหญ่เขาเป็นห่วงครับ
แฟนๆเรา
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นห่วงเรามากกว่าเขาจะเป็นห่วงเรื่องสภาพจิตใจของเราอย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับผมว่าเราจะต้องมามอบพลังบวกให้พี่ๆแฟนคลับพี่ๆเขาก็เป็นห่วงว่า สภาพจิตใจของเราจะเป็นยังไงหรือว่าเราจะรู้สึกโอเคไหมเสียใจมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจกันนะครับ
แปลว่าอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือว่ากัฟบอกว่าเอ้ยข้อความแบบเนี้ยแบบข้อความลบๆที่แปลว่าเราก็มีได้เห็นได้อ่าน
เห็นครับเอาจริงๆเห็นเกือบหมดเลยแหละครับผมเพราะว่า
เป็นนักสอบของเราอะ
ใช่ครับ เพราะว่าเราก็อยากจะเห็นความเคลื่อนไหวของแฟนคลับเรานะครับว่าในทวิตใน X เนี่ยพี่ๆแฟนคลับเขาเป็นยังไงกันบ้างเขาแบบ พูดอะไรถึงเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าบางทีเราจะเข้าไปดูแฟนคลับเราทวิตอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราเลื่อนไปเราก็จะไปเจอข้อความที่มันค่อนข้างจะแย่
อ่า
ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันครับ
เจอบ่อยขนาดไหนอะครับข้อความแย่ๆที่เข้ามา
ก็เกือบทุกวัน <laughs> ใช่ครับผมเพราะว่าเราเลื่อนไปก็เจอเกือบทุกวันแหละครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับผมอย่างที่ผมบอกว่าผมก็รู้สึกเข้าใจพวกเขานั่นแหละครับ
เจอทุกวันนะ
กับค่ะอย่างคำพูดที่มันทำให้เราบั่นทอนใจอย่างมันเป็นคำที่แบบรุนแรงมากพอจะยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งได้ไหมว่าคำเนี้ยที่แบบ
อื
ที่เราเจอบ่อยแบบ
ไม่ดีกว่าครับเพราะว่ามัน แอบแรงแอบแรงครับผม
แต่คำแย่ๆมันก็บั่นทอนจิตใจเราเลยนะครับนะ
ใช่ครับผมเอาจริงๆมันไม่ต้องเป็นคำแรงครับเป็นคำแย่ที่ไม่แรงแค่นั้นมันก็เป็นการบั่นทอนจิตใจแล้วครับผมรู้สึกว่าการที่แบบเราจะทวิตหรือว่าจะพูดอะไรลงใน social เนี่ยผมว่าอยากให้ทุกคนพูดเป็นแนวพลังบวกให้กันมากกว่าครับผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นการที่ทำให้สังคม social เนี่ยรู้สึกน่าอยู่มากยิ่งขึ้นด้วย
น้องกัฟแบบบางคนเขาเหมือนแบบโดนมาเยอะจนปิดโซเชียลไปเลยก็มีเราเคยคิดไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยครับ
ยังต้องใช้
เพราะว่า ไม่เกี่ยวกับเราต้องใช้แล้วแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่า social เนี่ยเป็นช่องทางที่ให้พี่ๆแฟนคลับที่เขารู้สึกรักหรือติดตามเราเนี่ยมาติดตามเราผ่านช่องทาง social ถ้าเกิดเราปิดไปคนที่รักเราหรือว่าอยากจะติดตามเราจริงๆอย่างเงี้ยครับผมเขาก็ไม่มีช่องทางติดต่อเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะ keep พี่ๆแฟนคลับที่รู้สึกรักเราจริงๆเอาไว้ด้วยครับ
อะไรที่ทำให้เราผ่านที่แบบ ความเหล่านี้มาได้อะ เวลาเห็น
อาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นคนช่างมันบ่อยมั้งครับ
ช่างมัน
ใช่ครับ
ปล่อยไปข้าม
ผมเป็นคนที่แบบเจอเรื่องแย่ๆหรืออะไรผมก็จะแบบถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่เกิดจากการผลการกระทำของเราหรือว่าเป็นเรื่องที่เราแย่จริงๆเงี้ยครับผมเราก็จะส่วนใหญ่ก็เลื่อนผ่านก็ช่างมัน
อ่า
ไม่ได้สนใจแต่ว่าพอเจอบ่อยๆบ่อยๆแล้วมาเรื่อยๆเราก็เลยรู้สึกว่าเ
เราก็ช่างไม่ไหว
สักหน่อย
ฮ้ยมันเริ่มจะเยอะเกินไปแล้วเราเลยรู้สึกอยากจะจัดการให้เป็น
เออ
case study ด้วยครับ
มันส่งผลต่อจิตใจเราถึงระดับไหนคะกับข้อความที่มันที่ถูกส่งให้เราทุกวันทุกวันทุกวัน
เอาจริงๆก็ไม่ได้ส่งผลเยอะหรอกครับแต่แค่มันเห็นแล้วมันจุกจิกอะครับ
เออ
<laughs> มันแบบเลื่อนไปเดี๋ยวก็เจอนิดนึงเจออีกนิดนึงเจออีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงมันเลยรู้สึกว่าเอ๊ะรวมๆมันก็เยอะเหมือนกันนะ
อีกแล้ว
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยต้องจัดการครับผม
ไม่ถึงขั้นหรือว่าต้องดิ่งหรือดิ่งหรือว่าอะไร
อ๋อไม่ดิ่งครับไม่ดิ่งแน่นอนครับผมเป็นคนมองโลกแง่บวกครับ
แต่เมื่อกี้อ่ะตอนที่เมื่อกี้ที่พูดคือบอกว่าเราก็พยายามที่จะหาคำตอบว่าเราเข้าใจเขาว่าเออโอเคอ๋อสิ่งที่เขาโพสต์แบบนั้นเขา
ใช่ ใช่เขาอาจจะเครียดทำงานอะไรมาหรือเปล่าแล้วแบบเหมือนโดนหัวหน้าบ่นโดนหัวหน้าด่ามาแต่ว่าที่ห้องอาจจะไม่มีอะไรให้ระบายก็เลยมาระบายในนี้แล้วเห็นว่าเออเลื่อนผ่านเจอเราพอดีเอ้ยด่าไอ้นี่แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เออเราเข้าใจเราระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ก็เข้าใจ
มองบวกมองบวกไปเลย
ก็เข้าใจเข้าใจ ใช่มองบวกไปเลยครับผมเพราะยิ่งมองลบผมว่ามันก็ยิ่งแย่ครับมันก็ยิ่งลบไปกันใหญ่เรารู้สึกว่าเขาลบมาเราบวกไปมันก็กลายเป็นศูนย์ตรงกลางน่าจะ
เออ เออ
แต่คือ
ดีกว่า
แต่สำหรับกราฟไม่ได้มองว่าเคสนี้เป็นจะเป็นเคสสุดท้ายถ้าเกิดขึ้นอีกแล้วก็
เออใช่
ถ้ามีอีกก็
จัดการอีก
รอติดตามนะครับ
จริงๆแล้วตอนช่วงนี้มันมีกี่เคสที่เราดูไว้ว่ามันแรงเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
มีไหมมียัง
ก็มีนะครับเอาจริงๆก็ยังมีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเราขอติดตามเขาไปแบบเงียบๆก่อนครับเป็น FC เงียบๆไปก่อนแล้วกันครับผม
เก็บสถิติ
อะไรนะ
เก็บสถิติ
เก็บสถิติไว้ก่อนครับ
อ๋อ แปลว่าจริงๆคือมันไม่ใช่ว่าเอ้ยเขา ว่าเราครั้งเดียวแล้วเราจัดการแต่หมายถึงว่าอ๋อเราก็เอ
แล้วเรา
อ๋อใช่
บ่อย
อคือแบบอ๋อไม่จบนะอะไรอย่างเงี้ยื
ครับผมค อมันหลายทีด้วยแหละครับผม
โอเค
คือมันหลายทีด้วยแหละครับผมมันเลยแบบเออต้องสักทีแหละวะ
อ่า
ต้องสักทีแหละ
คนเดิมหลายรอบ
อ่ะ
ใช่ด้วยครับผม
แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วเนาะ
ก็โอเคแล้วนะครับผม
ๆโอเค
อ่ะไป
ขอบคุณค่ะ
ขอเรื่องงานนิดนึง
เอา
โอเคได้ครับ
ได้จ้ะ
ไปจีนมาเปิดตลาดที่จีนไปครั้งแรกเป็นยังไง
อะไรนะครับเปิด
ไปจีนมา
อ๋อไปจีนมา
ไปหาแฟนๆจีนมาก
ครับผมใช่ครับก็ดีใจมากครับผมเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับก็คือน่ารักแล้วก็ happy ให้การตอบรับตอนที่เราไปถึงที่ประเทศเขาแบบดีมากครับผมเราก็ดีใจมากๆที่ได้เจอกับพี่ๆเขาครับ
เห็นวันนี้ก็เพิ่งประกาศอีกที่หนึ่งใช่ปะ
ประกาศจาการ์ตา
อินโด
อ๋อใช่ครับผมเพิ่งจะประกาศไปเมื่อช่วง บ่าย บ่ายหรือเช้าเที่ยงนั่นแหละครับผม
วันนี้เอาวันนี้
วันนี้
วันนี้เพิ่งประกาศไปวันนี้ครับผมว่าเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้ไปที่จาการ์ตานะครับหรือว่าอินโดนีเซียนะครับผมก็แฟนๆชาวอินโดนีเซียนะครับผมรอได้เลยครับ
ก่อนเอาวันนี้
เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับผม
เป็นยังไงบ้างพอแบบไปหาแฟนๆหลาย ๆ ประเทศ
ดีใจนะครับผมเพราะว่าอย่างช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงโควิดด้วยอย่างพี่ๆแฟนคลับ inter fan หลายๆประเทศเนี่ยเขาก็อยากจะบินมาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเขาก็ไม่มีโอกาสกันเราก็เลยถือโอกาสไปเยี่ยมเขาถึงที่กันเลยแล้วกันครับผมดีใจมากๆที่ได้เจอพี่ๆแฟนคลับ inter fan ทุกคนครับ
แฟนๆแต่ละประเทศเป็นยังไงอะคะถึงว่าแบบว่า
ก็ต่างกันครับผมก็จะมีสไตล์แต่ละประเทศที่ต่างกันไปครับผมอย่างทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพี่ๆเขาจะเป็นแนวแบบ
ความพิเศษ
นิ่งๆหน่อยแต่ว่าแบบ จะส่งเสียงในช่วงที่เขาให้ส่งเสียงได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่อย่างทางพี่ๆแฟนคลับชาวจีนเนี้ยครับผมเขาก็จะเป็นแบบ crazy นิดนึงแบบ
พลัง
อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
energy เยอะ energy
energy ล้น energy ล้นกันมากๆแล้วครับผมแต่ละประเทศก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันไป
มีคนบอกว่าแม่แม่จีนตามมาด้วยนะงานนี้เพียบเลยเห็นยัง
ใช่ครับผม บางคนแบบผมเห็นหน้าจริงๆเขาตามไปตั้งแต่
ไปหลายที่
เมื่อวานซืนแล้วเมื่อวานซืนผมก็มีอีเวนต์
อ่า
ที่หนึ่งกันแล้วก็มองไปข้างล่างก็เห็นอ้าวเหมือนเคยเจอกันที่ชิงเต่าแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย ใช่ใช่ครับ
เห็นไหมอันนี้ก็คือพลังเนาะ
เขาตามแฟนๆเก่ง
ใช่ครับผมน่ารักมากน่ารักกันมากๆครับ
อ่ะเรามองยังไงกับตลาดแฟนคลับแบบจีนนะเพราะมีคนบอกว่าถ้าตีได้อ่ะหมายถึงว่าถ้าตีตลาดได้ตลาดใหญ่มากเลยเนาะแบบ
เอาจริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะตีตลาดอะไรหรอกครับเราแค่ไปหา ไปเยี่ยมครับไปเยี่ยมเรียกว่าไปเยี่ยมแล้วกันครับผมไป ให้โอเขาเรียกอะไร
ไปเจอ
ไปเจอไปหาโอกาสเจอพี่ๆเขากันครับผมเพราะว่าเราไม่ก็ยังไม่เคยมีโอกาสเจอพี่ๆแฟนคลับที่ประเทศจีนด้วยครับผมเราก็เลยรู้สึกว่าเออไปเยี่ยมเขาหน่อยแล้วกันไปหาไปให้กำลังใจกันไปพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ส่วนใหญ่ผลงานที่ไปดังที่นู่นก็น่าจะซีรีส์แหละ
ใช่ครับผม
เพลงด้วยไหมหวังว่า
เพลงส่วนใหญ่เพลงผมว่าน่าจะญี่ปุ่นมากกว่า คิดว่าครับ
ถ้าอันนี้อาจจะไปสายญี่ปุ่น
ใช่ครับผม
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอซับ ซับหน้าก่อนแนบซับกลับเอาหน่อย
ไม่เป็นไร
พี่กับซับแป๊บนึงขอซับก่อนเหงื่อ
ซับหน้าให้น้องหน่อยนิดนึง แนวนอนด้วยแนวนอน แนวนอนด้วยก้อย
ครับ
ครับครับตรงกลางนะ ครับครับ
ครับ
ครับครับขอกล้องด้วยนะ
กลางนะคะ
ขอกล้องเหลืองด้วยนะ
ครับ
กับคณาวุฒิแล้วค่ะทีนี้ เอากลับลูกทางนี้ลูกหนึ่งสองสาม อีกทีลูกหนึ่งสองสาม โอเคดีงามลูก
ก็เลยนะหนึ่งสองทีนะ
ก็เดินถอยหลังให้พี่นิดนึงนะลูกนะ ถอยหลังแล้วหันมาลูกหันมาลูก
เยอะไปแล้วค่ะเยอะไปแล้วค่ะ
แป๊บนึงนะ แล้วหันหลังมาหาพี่หน่อยลูก
กันตูบอกว่าไม่รู้จะโพสยังไงนะครับคุณเบล
ก็จ๋าโอเค
ล่าสุด
มาก็นี้นะหนึ่งสองนะ โอเคค่ะลูกค่ะ
ครับ คณาวุฒิตรงนั้นลูก ในช่องไหนในช่องไหนในช่องไหน นี่คือการถ่ายเบื้องหลังของแท้
ขอบคุณครับ
เก็บไมค์ได้ยังอ่ะ
ขอบคุณครับ